ปูนปูน ที่พักสุดชิล Khao Yai Fantasy Resort กิจกรรมจัดเต็มถูกใจเด็กๆแน่นอน
บอกเลยว่าที่นี่กิจกรรมเยอะมาก มีถึง สิบสอง กิจกรรมเลยนะ ไม่ว่าจะขับรถ เอ ที วี มันๆ เล่นกระรอกบิน หรือว่านั่งรถไฟจิ๋วสุดคิ้ว และปิดท้ายด้วยการไปให้อาหารสัตว์ที่มินิซูค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นน้ำที่นี่ก็มีสวนน้ำอีกด้วยนะ ตัวห้องพักนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบที่เป็นบ้านพัก และก็จะเป็นห้องพักที่อยู่บนอาคาร ส่วนตัวห้องพักของเราในวันนี้ก็จะเป็นห้อง Junior Suite Cottage เป็น feel เหมือนบ้านบังกะโลทรงโดมน่ารักน่ารักภายในห้องมีขนาดกว้างมากเหมาะสำหรับสองท่านนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนตัวห้องน้ำก็จะแยกออกเป็น สอง ห้องด้วยกันค่ะ อย่างห้องอาบน้ำกับห้องสุขาก็จะรวมเป็นหนึ่งห้องเลยสำหรับอีกห้องจะเอาไว้แช่ตัวฟินๆสำหรับอ่างจากุชินั่นเอง ไปต่อกันที่อาหารเย็นของทางที่พักกันค่ะ ซึ่งอาหารเย็นก็จะเป็นเซตให้เราเลือกประมาณ หก เซตเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยทั้งหมดเลย แต่ภาพไปที่อาหารเช้าก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่นานาชาติจัดเต็มเลย ถือได้ว่าเป็นที่พักสุดชิลที่เต็มไปด้วยกิจกรรมสนุกๆ happy ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ